มื่อก่อนป้าซิมฝ้าเต็มหน้าเลย
ครับ
เพราะว่าป้าซิมขายของตลาดนัด
สวัสดีป้าซิม
สวัสดีค่ะป้าซิมค่ะ
เห็นว่า ครับป้าซิมเป็นผู้ใช้เซรั่มคิวจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหหน้านี่ไม่แพ้ป้าแขแล้วนะครับป้าซิมอายุเท่าไหร่นะ
ก็ 46 ค่ะป้าซิมก็ดูรีวิวของป้าแขนี่แหละ
46
อยากสวยเหมือนป้าแข
ใช่ผมเห็นป้าซิมในโซเชียลแล้วโอ้โหหน้าดีจริงๆ
ค่ะ
ก็เลยมาดูตัวจริงว่ามันจริงหรือเปล่า
เมื่อก่อนป้าซิมฝ้าเต็มหน้าเลย
ครับ
เพราะว่าป้าซิมขายของตลาดนัด แล้วเวลาออกแดดนะ
อืม
ผิวมันแสบอะพอมาเจอเซรั่มตัวนี้ปั๊บเอาอยู่เลยตอนนี้นะ
ครับ
ครบเลยสบู่
ตื่นมาก็ได้ใช้เลยอ่ะอ่าฮะใช่ครับ
ใช่สบู่แล้วก็หน่อยนึง แล้วก็ตามมาด้วยเซรั่มนะคะ เนื้อเข้มข้น หอม และไม่เหนียวไม่หนักหน้านะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันมีตัวครีมตัวนี้มาอีก
อ่าใช่ครับ
ใช่ ใช้จนโบมาแล้วเนี่ย ใช้ทุกวัน ใช้จนฝ้ามองไม่เห็นแล้วเนี่ย
ใช่แต่ว่าหน้าดีมากเลยเมื่อก่อนฝ้าจะเยอะกว่านี้นะครับเท่าที่ผมรู้มา
เอี่ยมไปหมดแล้วเนี่ย ใช่ ฝ้าเต็มเลยใช่
ครับ
นี่กันแดดขาดไม่ได้เลย
อ่า
เพราะว่าเวลาออกแดดอะป้าซิมก็จะทาตัวเนี้ย ใช้ตอนเช้า และเราใช้ระหว่างวันได้
เราจะออกแดดจัดแล้วก็ทามันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ทาระหว่างวันได้เลย
เห็นไหมของเราก็จะซึมแบบว่าเร็วมากใช่ไหม
ซึมไปเลยใช่ ก็จะแห้งไปมันก็เหมือนรองพื้นเลยอะแนะนำเลยค่ะเซรั่มคิวเลยค่ะ ของเขาดีมาก ถ้าไม่งั้นป้าไม่ใช้จนถึงทุกวันนี้หรอก
โอ้แต่หน้าขาวมากเลย
ป้าใช้มาเป็นปีแล้วนะ
ครับ
ทาคืนแรกนี่ตื่นเช้ามาแบบอุ้ย ผิวเรานิ่มอ่ะ ก็นี่เลยนะคะ ใครอยากฝ้าหายกระหายอยากกระชับรูขุมขนนี่เลยค่ะ ใช้ของเซรั่มคิวเลยค่ะ ล้างหน้าด้วยสบู่และตามด้วยเซรั่มคิวนะคะ
อ่าฮะ
บำรุงนี่ขาดไม่ได้เลยมันจะช่วยกระชับรูขุมขนได้ด้วย
ต้องถือด้วยอ่าใช่ใช้ครีมบำรุง
กันแดดอย่าลืมนะคะ ออกแดด ถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งไปนี่เหมือนเราไปไม่ได้ มันต้องไปพร้อมกัน
ใช่
นี่เลย เซตนี้เลยค่ะ
โอเค